แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่ตามรับชม Bike DIY นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องปรินเตอร์นะ Canon TS สามศูนย์เจ็ด นะครับ ก็คือรุ่นนี้เลย หน้าเหมือน อ่าแผ่นกระดานเนี่ยนะครับ ตัวนี้มี Wi-Fi ในตัวเป็นรุ่นประหยัดนะ แต่ว่า อ่าเขาก็ติดแท้งมา จริงๆ รุ่นนี้ผมไม่แนะนำให้ทุกคนติดแท้งนะครับ เพราะว่าปัญหามันจะเยอะมาก และก็เหมือนกับที่ผมบอกปัญหามันเยอะยังไงนะครับ เราแกะฝาเนี่ยออกวิธีแกะฝาก็คือจะมีน็อตตรงเนี้ย หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวเราก็งัดขึ้นข้างบนนะ เราจะออกมาได้ ปัญหาที่มาเนี่ยคือไฟกระพริบสามดวงนะครับ ไฟกระพริบสามดวงอ่าหรือว่าไฟกระพริบสองดวงนะครับ อันนี้เราจะมาดูกันว่ามันปัญหาเกิดขึ้นตรงไหนทำไมไฟกระพริบสองดวงหรือว่าสามดวงนะครับ ถ้าตาม Canon ทั่วไปก็จะหมายถึง ชุดเฟืองด้านซ้ายนี้นะครับ จะอยู่ในส่วนของชุดนี้นะครับ บางทีหัวเลื่อนเลื่อนพิมพ์ออกไม่ได้ แล้วรุ่นเนี้ย ที่ผมบอกว่าไม่อยากให้ติดแท้งนะไม่อยากให้ติดแท้งก็คือ เวลาเราใช้ไปนานๆอ่ะน้ำหมึกมันจะท่วมนะท่วมแถวนี้เต็มหมดเลย เพราะว่าเขาทำสำลีมานะน้อยมาก ผ้าซับอ่ะให้มันซับน้ำหมึกอ่ะน้อยมาก พอมันล้นในตรงเนี้ยพอเราสั่งคีนหรือว่าอ่าใช้ไปนานๆนะครับ มันก็จะเกิดอาการ เลอะท่วมเครื่อง เวลาเราสั่งปั๊มแต่ละทีเนี่ย ดูตรงเนี้ยเห็นไหมกระเด็นกระดอนนะครับ แล้วมันก็มาโดนชุดเซ็นเซอร์จนได้นะ อันนี้คือผมรื้อล้างทั้งชุดนะครับ สาเหตุที่ขึ้นไฟสามดวงก็คือตัวนี้ครับ Enclosure Disc นะครับ มันคือเซ็นเซอร์ที่เป็นแผ่นวงกลมพลาสติกนะครับ อันนี้ก็ลองลองดูกันได้ เนี่ยเห็นไหม ปกติเนี่ยมันจะใสๆปิ๊งๆนะครับ อันนี้ก็ลองเปลี่ยนตรงนี้ดูก่อน ถ้าไม่หายเนี่ยคงต้องไล่ชุดสายแพรนะครับ ชุดสายแพรตรงเนี้ยก็คือ เส้นนี้นะครับ นี่เส้นนี้ ก็คือเราถอดทั้งปลายทั้งสายออกมาทำความสะอาด อย่างที่สองไม่ว่าไฟกระพริบจะขึ้นสองครั้งหรือว่าสามครั้งก็ตาม ทุกคนจะเห็นตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ ปลาย ไขควงผมชี้นี่นะ มอเตอร์นะมอเตอร์อาจจะเสีย มอเตอร์ตัวเนี้ยสายมันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่นะสีแดงนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ให้เราทำการถ้าอยากรู้ว่ามันทำงาน ปกติหรือเปล่า สลับกันก็ได้สองตัวเนี้ยถอดสลับกัน ไม่อย่างนั้นก็ลองป้อนไฟ ดี ซี ประมาณหนึ่งโวลต์เข้าไปนะครับ ถ้าป้อนเข้าไปแล้วมอเตอร์มันหมุนปกติ ก็แสดงว่ามอเตอร์เราไม่ได้เสียนะครับ อืม แต่ถ้ามันเสียหรือว่ามันช็อตไปแล้วก็หาเปลี่ยน แต่ว่ามันมีวิธีที่ทำให้สามารถฟื้นคืนมาได้ อันนี้ผมลองทำแล้วก็ได้ผลดีนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำในคลิปต่อไปนะคลิปนี้ผมจะเล่าเรื่อง Error สองคลิปเอ่อไฟสองดวงกับสามดวงก่อนนะครับ สองดวงส่วนมากก็จะเกี่ยวกับเรื่องของหัวพิมพ์นะครับหัวพิมพ์ที่เลื่อนไปมาไม่สะดวกเลื่อนไปมาไม่ได้นะครับ ถ้าเรารื้อออกมาแล้วเดี๋ยวก็ให้มาดูเรื่องของสายน้ำหมึกสายแท้งถ้าใครติดแท้งนะครับว่ามันเลื่อนสะดวกดีหรือเปล่านะครับอย่างกรณีแบบนี้นะครับ เนี่ยนะ มันเลื่อนได้ได้ดีหรือเปล่านะครับอืมแต่ถ้ามันเลื่อนไม่ได้เนี่ยเราก็ต้อง อ่าหาวิธีครับ หาวิธีดูตรวจเช็คว่าสายน้ำหมึกเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ อ่าพับงอหรือเปล่านะครับ อันนี้เขาติดตั้งมา ผมไม่ได้ติดตั้งนะถ้าเป็นลูกค้าที่มา ทำกับผมอ่ะผมจะบอกเลยรุ่นนี้ผมไม่ติดให้นะลูกค้าจ่ายเท่าไหร่ผมก็ไม่ติดเพราะว่าอะไร ผมรู้อยู่แล้วว่าอีกหนึ่งเดือนสองเดือนหรือว่าสองอาทิตย์เนี่ยเขาจะยกมาหาผมแน่นอนเพราะมันไม่จบครับทุกคนมันไม่จบทำไมไม่จบมันไม่มีชุดปั๊ม ปกติ Canon นะมันจะมีชุดปั๊มปั๊มน้ำหมึกทิ้งนะครับทิ้งไปใส่ผ้าซับหมึกแต่รุ่นนี้มันไม่มีนะมันใช้อัดมันใช้หลักการพ่น นะครับหลักการพ่นอย่างเดียวเลยนะครับ มันก็เลยเกิดปัญหาน้ำหมึกเลอะทั่วเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่เหมาะกับการติดแท้งหรอกทุกคนแต่ใครจะติดแบบนี้ก็ได้ ผม ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าเวลาเอามาซ่อมอ่ะ ช่างก็อาจจะทำความสะอาดยากมากนะ นะครับในกรณีเคสที่มันแบบ ไปโดนเมนบอร์ดนะครับไปโดนเจ้าเมนบอร์ดเนี่ยมันอาจจะสร้างความเสียหายได้เยอะมากนะครับ อันเนี้ยสำคัญ เอ่อ ผมว่าใช้แบบเติมในตลับเอาจะดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็มาสรุปให้ฟังนะครับ กรณีไฟกระพริบสองดวง ให้เราเช็คเรื่องหัวพิมพ์ วิ่งไปมาสะดวกหรือเปล่านะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ตรงนี้ นะทำความสะอาดเช็ดซะให้เรียบร้อยนะครับ ไปโดนน้ำหมึกไปโดนจระบีหรือว่ามือเราอาจจะมาโดนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ หรือแม้แต่เป็นเรื่องของการพิมพ์ตัวอักษรซ้อนนะครับ พิมพ์เอียงนะครับ อาจจะมีอะไรมาติดที่ ตัวรางเลื่อนกระดาษหรือเปล่าตรงนี้นะครับชุดรีดกระดาษนะครับ ตรงนี้ อาจจะใช้ศัพท์ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็พอสรุปให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆนะครับว่า เวลามัน error ไฟกระพริบสองดวงแล้วก็สามดวงเนี่ยเช็คตรงไหนนะครับ สามดวงนะครับทุกคน encoder disc นะครับทางด้านซ้ายระบบเฟืองนะครับ คือระบบเฟืองมันมันมันต้องหมุนได้นะ ดูตรงนี้ก็ได้นะเวลามันหมุน เนี่ยนะครับ มันต้องโยกแบบนี้ มือเราต้องสามารถหมุน หมุนไปได้ตลอดนะครับ หมุนแบบนี้ไม่มีฝืดไม่มีติดนะ ก็แสดงว่าส่วนเนี้ยไม่มีปัญหา ส่วนที่เราจะต้องเช็คไฟสามดวงก็คือ อ่าสายเซ็นเซอร์เส้นนี้นะครับ อันนี้เป็นสาย wireless นะครับทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ อ่าทุกคนเจอบ่อยก็คือไฟกระพริบ error สี่ สี่ดวงหรือห้าดวงนะครับ พูดมาตั้งนานมันกระพริบตรงไหน นี่ ผมพูดมาตั้งนาน ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ ไฟกระพริบตรงนี้นะครับ ที่เราหมายถึงว่ากระพริบเนี่ย มันกระพริบตรงลูกศรชี้ลงเป็นรูปกระดาษเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้นะ ปุ่มนี้เลย กระพริบตรงนี้หมายถึง error จำนวนครั้งนะครับ กระพริบสองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง หนึ่ง สอง หยุด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หยุด หนึ่ง สอง สาม สี่ หยุด อันนี้เราจะนับเป็น error นะครับ เป็นจำนวนครั้ง กระพริบสี่ครั้ง กระพริบสามครั้งแล้วหยุดอะไรประมาณนี้นะครับ สี่ครั้งหรือห้าครั้งเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของตลับหมึกนะครับ บางทีเราอาจจะติดตั้งตลับหมึกไม่ถูกต้อง หรือดันเข้าไม่สุดตรงนี้นะครับ เนี่ยดันเข้าไม่สุดก็ error สี่ครั้งหรือห้าครั้งก็ได้นะครับ ก็สรุปคือรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตที่ผมบอกเลยว่าราคามันเร้าใจนะ ใช้งานง่ายน้ำหนักเบายกไปไหนมาใดก็สะดวกนะครับ เอ่อ ถ้าใครจะรื้อชุดนี้ อันนี้บอกเป็น guideline นะครับ จะรื้อเองนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะ หนึ่งตัว สองตัวครับ ดูพร้อมๆกันนะครับ สามตัว สี่ตัว ห้าตัวด้านล่างนะครับ จะสามารถยกชุดคานนี้ขึ้นได้ แล้วก็จะมีชุดหนึ่งตัว สองตัวเป็นของแผงเมนบอร์ดนะครับ ตรงนี้จะสามารถยกเมนบอร์ดออกมาได้นะครับ โดยที่ว่าเราต้องดึงสายแพรแล้วก็สายไฟในส่วนนี้ออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราถึงจะสามารถเปิดเอาพวกชิ้นส่วนกระดาษที่มันติดหรือมีอะไรร่วงลงไปนะครับ สามารถเอาออกได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่มีอะไรร่วงลงไป เอาออกไม่ได้นะ ก็ให้เราทำแบบนี้ ให้เราหากระดาษแข็งๆมานะครับ แล้วก็พับเข้าไปอย่างนี้นะครับ พับเข้าแบบนี้หนาๆนะเนี่ยพับ พับเข้า พับเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการสไลด์ สไลด์จากด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยลงด้านล่างนะครับ แบบนี้อ่ะดูนะทุกคนนะ อ่ะ เนี่ยครับ จะเห็นว่าปลายกระดาษมันโผล่มาด้านทางด้านนี้นะครับ ถ้ามันดันออกมาได้แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่านะครับ เนี่ยดันออกมาได้อย่างเงี้ย สไลด์ซ้ายขวา ก็แสดงว่ามันไม่มีอะไรติดในส่วนนี้นะครับ ถ้ามีอะไรติดเนี่ยมันก็จะ ออกมาแล้วก็ดันดันพวกเศษวัสดุออกมาได้นะครับ พวกคลิปหนีบกระดาษพวกอะไรพวกนี้นะครับ เศษ อ่าใบไม้เศษอะไรก็แล้วแต่ที่มันร่วงลงไปนะครับ มันจะสามารถเอาออกมาได้ แต่ถ้าเราดันแล้วกระดาษงอออกมาด้วย ก็น่าจะเป็นของแข็ง ก็ พยายามอย่างงัดตรงนี้เดี๋ยวมันจะหัก ให้เรารื้อชุดคานนี้ออกนะครับ ตามที่ผมบอกตำตำแหน่งของน็อตนะครับ มันก็จะ สามารถแก้ไขปัญหาได้เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็ ถือว่ามา เฉลยแล้วก็เล่าสู่กันฟังในเรื่องของงานซ่อม ที เอส สามศูนย์เจ็ด Canon นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ